ต้องพูดอะไรปะ
เบคอนกำลังเก็บเม็ดทานตะวันตามทางนะคะ วึบวึบนี่เป็นทางยาวเลย เบคอนเก็บเร็วเบคอนเก็บเร็วทำไมเก็บช้าล่ะ กำลังงงอะดิมันกระจัดกระจายมาก
ความจุของหนู
ดูนะคะว่าเบคอนจะจุทานตะวันได้เยอะแค่ไหน
ได้อีกนะเนี่ยเอามาเพิ่ม
อ้วนเลยอ้วนเลย จะหมดแล้วหนุ่ยจะหมดแล้ว หนุ่ยวางกระจัดกระจาย ยังไม่พอครับ ยังเก็บได้อีกครับ
จุได้เยอะมากอะ
ยังไม่พอครับ หมูปากห้อยแล้วน่ะ แก้มห้อยแล้ว
พระเจ้าจุได้เยอะมากอะ
แก้มห้อยแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง
เม็ดนึงเม็ดนึง
วึบ วึบวึบหมดแล้วอ่ะ ทำไงอ่ะ วิหาทางกลับบ้านก่อนไหม เอาของไปเก็บในบ้านแล้ว เข้าบ้านยังไงอ่ะ งงงงงงงไปไหนต่อดี ตรงนี้เต็มปากแล้วปากบวมแล้ว
หาต่อ
พากลับบ้านหน่อย
มากลับบ้าน
ไปข้างกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านเลยไปครับกลับบ้านนะ
เข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์
วิบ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 